แตดีนี่เขแต่งเปสีเป็นซูเปอร์แมนอูม,มีเกงในสีแดงแค่รู้สึกว่าไม่น้ำร้อยสายคอนเซปต์บังคือการเอาไม่น้ำร้อยยกไม่น้ำม,มาทั้งร้อยสายเพื่อมาแลกกับน,น้ำตาแค่หยดเดียวแทบรีวอเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ฟังเพลงน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟกันไปแล้นะฮะซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเนื้อร้องแรกของเพลงลงภาพยนตร์ ซึ่งตัวผมเองก็ลืมไปแล้วว่าเคยอันดน้องไปไแล้วแต่ว่าทุกคนจําได้ก็มันนานมากแล้วนะยี่สิบกว่าปีก็เป็นธรรมดานะฮะก็เรียกว่าเป็นอีกแง่มุมหนึ่งของวงเราที่แบบหลายคนต้องไม่ทราบแน่ๆว<ช>ันนี้ก็เชิญพี่บิงปองมานั่งคุยกับแง่มุมต่างๆที่แบบเอ็กซ์คลูซีฟจ,จริงๆวันนี้แล้วก็ที่เอ็กซ์คลูซีฟสุดก็คืออของที่ตั้งอยู่ตรงเนี้คือสินค้าครับ สินค้าเราทำจากไม้อย่างดีไม่ใช่ไม่ใช่อนนี้เห็ดแต่เขาตั้งอย่างนี้เป็นมองข้ามเขาเนงดีแหนมเห็ดเท็ดดี้อร่อยจุงขอบคุณยอีกแล้วขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะที่ช่วยรีวิวแล้วก็ทำคลิปทำอะไรเยอะมากเลยผมเห็นอยู่นะน่ารักมากที่ว่าเขาจริงจริงทำกับอาหารต่างๆไปทำอาหารไปทำข้าวผัดไปทำไข่เจียวไปทำยำไปทำาหมวอหมูสับ อไอ้อะไรทอดอะไรเงี้ยพี่น้องศิลปินหลายท่าน <S <S นะนก็เป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอร่อยแล้วก็มีการรับรองแล้วติดตามได้ในไอจของพี่เจดี้นะก็อันนี้ถ้าผมหยิบกินทั้งชิ้นหนึ่งปาจะเคร่องมากกินได้กินนะก็เห็นบอกมีถุงเดียวในกระเพกินได้เลยว่าเดี๋ยวถ้า ถ้ากินไปเพื่เม็ดนึิงมันจะไม่ครบถุงเลยกินได้ <S <s เลยถ้าไปโชว์ที่ไหนมันจะลำบากกินได้เลยแน่ไหมผมอยากจะรอหนึ่งเดียวกินได้หรอเดี๋ยวคิดมากอะเดี๋ยวให้ก็ส่งมาใหม่ได้โอ้โหไม่เห็นแก่กินกระต๊อ้องไม่ชิ้ละต้องไม่ซีออมนี่กินได้เลยมีหน้าพี่ตรงนี้เดี๋ยวพี่มีอยู่ในกระเป๋าถุงเดียวทุกที่วันนั้นไปกระทรวงสาธารณสุขก็มีอยู่ถุงเดียว โอชีวินของแท้ปกติผมเป็นคนชอบกินแหนบมากนะคุณชอบกินของหมักดองไงจันทร์ใช่เฮ้ยเดี๋ยวจะพูดมากแล้วส่งมาเยอะเดี๋ยวแหนเม็ดเท็ดดี้ทั่วบ้านคือที่มันน่าสนใจคือมันไม่มีเนื้อสัตว์อแล้วก็ช่วงหลังๆนี้ผมเป็นไลฟ์ลูกไม่ค่อยอยากกินเนื้อสัตว์ดีมันรู้สึกว่ามันไม่อยากกินมันมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย อืเข้าใกล้เป็นใกล้บวชให้คนนเป็นอะไรมันอย่าไปซีเรียสเรื่องสีนะทำไมอ่ะเพราะว่าบางคนอาจจะดูแล้วสีไม่สวยเพราะปกติถ้ากินแหนมทั่วไปจะออกสีสดสีสดสอันนั้นอันตรายนะบอกให้นะเขาไม่ใส่สีอันตรายนกคุณ้องกินดูสีองกินดูดิทุกทุกคนเลยครับกินได้ใช่ไหมกินได้กินได้รู้ไหมเวลาซื้อแหนมธรรมดามาเราจะเสียรมมากถ้ามันยังไม่เปรี้ยวถูกไหม มันต้องใช้เวลาหรือมันผมไม่รู้กระบวนการอะไรอ่ะมันถึงจะเปรี้ยวอ่ะอันนี้เปรี้ยวไหมโอ้โหสุดๆอดแบนี้ดูนะดีเนี่ยต้องกินเปรี้ยวครับถึงจะถึงอร่อยจริงอร่อยจุงกินกินกินตอนเบรกแล้วกั่ไหมเนตอนเบรกเนี่ยกินใช่เลยอ่ะเนี่ยแกะออกมาคือกลิ่นเปรี้ยวไม่ใช่เสียงมับูดไม่ใช่บูดไม่บูดไม่บูดเนี่ยเป็นเป็นอย่างนี้ โเผ็ดเผ็ดเผ็ดกินน้ำก่อนกินน้ำกินน้ำใครชอบแซ่บแซ่บเพื่อเปรี้ยวเนี่ยโอ้โหรสชาตเหมือนแหนมที่ทำจากเนื้อสัตว์เลยเนาะทานกันได้เลยอือก็อย่าลืมนะครับเนื้อสัตว์ใส่ด้วยป่ะเนี่ยกินเนี่ยเวลาดูละครละครเนี่ยตอนค่ำค่ำดูแท็บรีวอป์ดแบรีวอปเปิดดูว่าเพลินๆกินไปกินไปครับเดี๋ยวหมดหอซื้อใหม่ซื้อใหม่แถบรีวอปยังไม่หมดยังไม่จบเลยหมดแล้วใช่เขาบอกเขาเรียก แหนมเห็ดเท็ดดี้หรือว่าผลิตภัณฑ์เห็ดของเท็ดดี้เนี่ยว่าเห็ดเบรกแตกกินแล้วหยุดไม่ได้กินกินจนหมดนะฮะถ้าสนใจก็โทรไปสั่งที่087 802 3285หรือ Line ID นานามีมี N A N A M E M E E โ,โ,โปรโมชั่นนี่ป่าโปรโมชั่นโปรโมชั่นก็คือซื้อ หนึ่งห่อเนี่ยคือหนึ่งร้อยบาทซื้อห้าส่งฟรีซื้อสิบแถมหนึ่งซื้อส่งฟรีด้วยสั่งยี่สิบแถมสองส่งฟรีไปจะสามสิบละก็แถมสามสองห้าสิบละแถมห้าตามนั้นเลย ถูกต้องตอนนี้เราก็กลับมาพี่วิงปองต่อผมแนะนำผมแนะนำป๋านิดนึงว่าอ๋าในในในอนาคตอาจจะออกเป็นพวกผลิตภัณฑ์น้ำต่างๆเอากินแล้วมันจะเผ็ดอโเคต้องมีน้ำอะไรมาดับความเผ็ดหน่อยน้ำหวานเท็ดดี้อาจจะตอบไปอาจจะเป็นน้ำสมุนไพรน้ำตะไคร้เท็ดดี้หรืออะไรก็ว่าไปแล้วก็ขายเป็นแพ็กเกจขายเป็นแพ็กเกจไปก็ดีนะกินไปเผ็ดอดดูดน้ำตะไคร้เท็ดดี้หรืออะไรก็ว่าไปอ๋อ้พูดไอเดียนะ กลับมาต่อกลับมาน้ำน้อยยอมแพ้ไฟต่อไฟน้นะไฟห่อกข้ามไปแล้วเหรอตอนนี้ตอนนี้มาเพลงต่อไปแล้วแม่น้ำร้อยสายร้หนึ่งเพลงแรกที่แต่งให้พ่อแพทคือเพลงนี้เพลงนี้ป่ะครับพี่เพลงใช่เพลงนี้เพลงแรกเพลงนี้เพลงแรกก็คือน้ำน้อยเลยใช่ไหมเพลงแรกแม่น้ำนี่ต่อแบบนี้ต่อเพลงที่สองที่มาที่ไปยังไงดีที่แม่น้ำเนี่ยโอ้แต่นี่ไม่ได้พูดอวยกันนะคือไม่น่คือหลังจากที่ผมแต่งเพลงให้พ่อแพทแล้วเนี่ย ผมก็เป็นนักแต่งเพลงอีกหลายปีนะไปแต่งให้ที่กัมมี่แล้วก็ไปแตอไเสอีกเกือบสามปีมเป็นโปรดิวเซอร์ให้ให้ศิลปินไอเอบ้างบางคนเชื่อไหมว่าไม่ได้อวยกันนะผมจะบอกว่าเพลงน้ำน้อยยังแพ้ไฟนะเป็นเพลงที่ผมรักที่สุดเลยมผมชอบเพลงนี้มากมไม่รู้ทำไม,อมชอบอตอนที่คิดแต่ตอนที่คิดเล่าให้ฟังว่าตอนที่คิดคอนเซ็ปต์เพลงเนี้ย แพทเป็นเจร็อกวอรเขาให้เป็น J Rock, เจร็อกแต่ผมไปอ่านหนังสือการ์ตู mm hmm. นหนังสือการ์ตูนมาอ่านแล้วผมเห็นภาพลักษณ์ภาพหนึ่งของของพระเอกการ์ตูนเน่ะแล้วก็มีคําพูดคําพูดหนึ่งคือแบบพระเอกการ์ตูนมันจะแบบเจร็อกอ่ะ hmm. มันจะแบบดูไม่ค่อยพูดเยอะ mm hmm. พูดน้อยๆแต่ว่าถ้ามันจะพูดมากมันจะพูดมาเาเขาอะไรวะแค่แค่คิดอย่างเงี้ย mm hmm. ถ้ามันไม่ค่อยพูดอ่ะทําไมไมันต้องมาพูดอะไรเยอะๆอะไรเงี้ย mm hmm. แล้วผมก็เล็กถึงว่า เฮ้ยถ้ามันจะปลอกใครสักคนเนี่ยแม่น้ําทั้งห้ามันน้อยไปอ,ะอ่ะแค่รู้สึกว่าแม่น้าร้อยสายคอนเซป็ปต์มันคือการเอาแม่น้ำร้อยยกแม่น้ํามาทั้งร้อยสายเพื่อมาแลกกับน,น้ําตาแค่หยดเดียวคือสมัยก่อนเขาจะมีสำนวนใช่ไหม,มยกแม่น้ําทั้งห้าม,มาพูดอะไรชัดไหมนะเ่มมผมก็เลยคิดแค่นี้เพลงอาจจะอธิบายได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นแต่ว่าเป็นเพลงที่รู้สึกดีว่าด้วยบรรยากาศการเปรียบเทียบที่ท่มเท เป็นแม่น้ําเป็นร้อยสายแต่ขอให้น้ําตายหยดเดียวก็คือถ้าคนอาจจะยังไม่เคยฟังอะไรเงี้ยฟังแค่ชื่อก็น่าสนใจแล้วนะผมว่านะอะไรคือแม่น้ำร้อยสายอะไรเงี้ยก็เลยเป็นอีกหนึ่งจุดคือชื่อเพลงอ่ะมัน <c oughs> เหมือนกับเป็นการชักชวนให้คนเข้าไปฟังพอเข้าไปฟังแล้วก็จะเข้าใจ <c oughs> แล้วยิ่งถ้าได้ดูมิวสิกวิดีโอที่เหตุการณ์แสดงอะไรต่างๆก็จะยิ่งเก็ตเข้าไปเขาจะมีฉากที่ว่าน้ำตาของเขาหยดออกมาใช่ไหมนักเอง หลายๆคนอาจจะได้ดูไปแล้วนะที่ที่พี่ตองเอามาให้ให้ลงในช่องใช่ครับเป็นมีนะครันอันกับครูสิริวันทิศซึ่งจะเป็นเพื่อนคุณเพื่อนผมัยประถมไม่มาที่เดียวยังไงซึ่งกลายเป็นเพื่อนผมไปด้วยนะอัจเพราะว่าเป็นตัวนี้ก็เป็นคนปุ้มกับมือทองมือทองผมทำอะไรฮะมิวสิกเลยคฮะบทำมิวสิกวิดีโอโค้ชต้องกลับวิดีโอโอ้ยวิดีโอมากเยอะเยอะมากมากทำของฟาร์มมี่ทำของเซด พีเปิร์สทำของอะไรนะเยอะไปหมดหือตัวใหญ่ๆกันลันนาทำตาวใหญ่ลนนาลันนาซิลหมูเขาทำตัวใหญ่เง้เลยเก่งเก่งเยอะมากนี่แบบกำกับของแันนี่ก็ตัวแรกๆใช่ยู่อยุ่ที่พี่อ่ะอัน้วก็เริ่มทำดับบาิวเป็นเรื่องเวลาลงภาพยนตร์ด้วยนะแล้วก็สามเพลงเลยแล้วก็แม่นำร้อยสายแล้วก็ยาวสามเพลงเลยครับ อันทั้งหมดเลยย้อนหมดแลของภาพยนตร์แล้วก็นร้อยสายโอที่สวยๆที่ทุกคนได้ดูกันนะเรียกว่าเป็นของหายากที่ทางพี่ปองแล้วก็พี่เทนดี้พยายามคุณมาจากม้วนวิดีโอมาให้ให้แฟนๆได้ชมแล้วก็พวกเราเองก็ได้ชมด้วยเรียกว่าเป็นของหายากแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าสิ่งที่ล้ำลึกถึงถึงความหลังในเรื่องราวต่างๆก็ ถูกหยิบยกมาพูดคุยหลายอีพแล้วนะตั้งแต่ตอนนั้นที่เราทำอีพแรกๆกลาวถึงพี่ยิงปองมาั้งอีพีสองเราก็หวนลํำลึกถึงใครจำอะไรได้บ้างครับในช่วงนั้นก็จะเป็นแบบคอนเทนต์เหล่านี้จนมาถึงวันนี้ก็เป็นเรื่องของต้นกําเนิดของเพลงเหล่านั้นว่ามีที่มาที่ไปยังไงอะไรยังไงพอพอจบจากทางโปรเจกต์ของ power pan แล้วของ power pan มีสองเพลงใช่ไหมครับใช่ใช่ครับมีอมีไหมมี มมีชุดมีมีชุดถักก็เขียนตะโกนันดังอ๋อทำขยะทขยะหลังจากนั้นนะฮะพี่ไปทําอะไรพี่ก็เป็นนักแต่งเพลงครับตอนนั้นพอเริ่มเริ่มมาแต่งเพลงก็ไปอยู่กับทีพี่แอฟธนงศักดิ์ทีมที่กรมมี่นี่แหละก็แล้วก็มูฟยกทีมมันไปอยู่ที่อเอสแล้วก็ไปทาทำอัลบั้มเนื่อผมือเป็นโปรดิวเซอร์ให้กับอาร์มสรีโรธ นำตัวลูกต่วลูกอแต่ลรวบ้างคนดรามากลยยุคนั้นน่ะนั่นคือตอนนั้นคือไปเป็นโปรดิวเซอร์แล้วเริ่มเป็นโปรดิวเซอร์ล้วลูกเ็นขาแต่งเพลงให้ยังทำอะไรเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็ทำอีกสักพักหนึ่งก็ก็กลับมาทำงานเดิมที่ที่เคยทำคือยงด้านภาพและเสียงที่ที่ทำไโฆษณาตัวทุกวันนี้แหละครับทุกวันนี้ก็ทำมีเด์เอเจนซี่ะน็กๆก็มีห้องอัดเล็กๆที่บ้านก็ยังไม่ทิ้งแต่ก็ยังแต่งเพลงอยู่สนุกสนุก เมื่อเมื่อ,อไม่นานนี้เราก็เพิ่งทำเองด้วยกันครับ<ช>ทำโปรเจกต์ส,สนุกสนุกคือผมกับแทดี้เรียนด้วยกันมาตั้งแต่ตั้งแต่ปีหนึ่งตอนนั้นเรียนอะไรที่ลืมถามเลยเรียนทัศนศิลป์ครับเป็นศิลปกรรมอยู่ที่มสว ทันที้ก็เป็นประธานรุ่นประธานรุ่นโอ <c oughs> ุณทำอะไรกับรุ่นของคุณบ้างเนี่ย <c oughs> รุ่นผมก็เป็นรุ่นที่เละที่สุดกั <c oughs> ในเลยก็ <c oughs> รุ่ที่มันจะเหลือไม่เนี่ย <c oughs> ม,ม,มีมีกิจกรรมอะไรที่เราทําร่วมกันตอนเรียนที่โอ้เยอะมากเยอะมากคือเอาให้ถามว่าพอเราเนึกถึงประธานรุ่นสักคนไงเราจะนึกถึงอะไรเราก็ต้องนึกถึงแบบว่าเด็กเรียนเก่งๆใช่ไหมแต่ว่ามีภาวะผู้นําสูงะเรียบร้อยอยู่ในระเบียบวินัยะ สิ่งที่พูดมันทั้งหมดนี่ไม่มีเลยตรงกันข้ามแล้วพูดมานีตรงกันข้ามหมดเลยครับใครเป็นคนที่แบบเพื่อนทุกคนก็โหวตกันนะโหวตให้เต็มที่คือผมเป็นอย่างนี้ตั้งแต่มัธยมแล้วมัธยมก็เป็นหัวหน้าห้องคือเป็นอะไรอือปูกชอบหรอไม่ได้ชอบเป็นคนที่บุคลิกเป็นผู้นำเหรอเฮ้ยคนนี้เป็นผู้นำแต่คล้ายผมจริงบุคลิกเป็นผู้นำมีแต่ผู้นาตั้งแต่เรียน ปฐมเลยดีกว่าไม่คุณยังเหมาะไปอย่างอย่างอันเนี้ยโอ้โหคือเหมือนเด็กหลังห้องอ่ะถ้าเป็นเด็กหลังห้องอาจจะบุคลิกเขาไปเหมาะกับกับคณะเราก็ได้นะหรือเอกที่เราเรียนมันเป็วิชาเอกแล้วอาจจะเหมาะอยู่ดูบ้าหน่อยเรา เทดดี้เนี่ยก็จะมีภาพจําของเขาก็คือว่าตอนที่เรารับน้องวันที่หนึ่งกันเนาะมันจะมีวันที่เราทุกคนต้องแต่งแฟนซีเทดดี้เนี่ยเขแต่งแฟนซีเป็นซูเปอร์แมนอยู่มีเกงในสีแดงที่ชอบแบบนี้มานานแล้วดิบุเป็นซูเปอร์แมนแล้วก็โก้ก็เป็นแบทแมนอ๋บบอมัออมชอบซูเปอร์ฮีโร่ใช่แต่ละคนเขาก็จะแบบว่าอยู่ผมรับเจตเนื่องจากผมสูงไม่ไดละใกล้เขาเวลาเข้าแถวรับน้องเนี่ยเราจะอยู่ใกล้กันคือตอนนั้นก็ชอบแบทแมนแต่ว่า ยังหาชุดไม่ได้ชุดปัญหายากเริงในปัญหาง่ายกว่าหนึ่งยังหาชุดไม่ได้สองมันไม่เห็นหน้าด้วยมันปิดหน้าไม่ได้ชไม่ได้โชว์ว่าเขาคือใครไม่ได้โชว์ว่าเขาคือใครแต่ซูเปอร์แมนเนี่ยมันเห็นหน้ามันเห็นหน้าเลยถ้าเบื่อจะไม่ให้คนรู้จักก็ต้องใส่แว่นเป็นคลาสเซนต่างกันนิดเดียวนิดเดียวคือลบใส่แว่นปุ๊บจำไม่ได้แล้วแที่ที่มันแบบว่าประทับใจผมมากเลยก็คือว่ารุ่นพี่อ่ะเขาแกล้งเราหรือไปรอกน้องเรา เราเรียนอยู่ที่มส,ทสวที่ที่อสนนมเขาพาเราขึ้นรถเมโดยชุดแฟนซีชุดนั้นไปเที่ยวเขาดินอจะเห็นว,วันนี้แต่ไม่รู้จักเขาดินสัตดุสิตสนสัตดุสิตเราต็อนั่งรถเม์ไปครับแล้วไปรถเมตอนเช้าผมก็เรื่องมันเราเป็นแถวผมก็ยืนอยู่ทางดีแล <ๆ S 1> ้วคนมันแน่นไงสุดท้ายพอขึ้นบนรถเม ผมจะต้องแต่งตัวมีนักทัวร์มีใส่ชุดแคสซิโดมีอะไรก็ไม่ธรรมดาเอ็นดี้ก็ไปซัวแมนสองคนอยู่ประตูหลังอ่ะรถเมย์นั่นก่อนครับแล้วรถมันก็วิ่งไปบนถนนแล้วก็ผ้าคลุมสองคนก็เป็นแล้วก็มารถจอดป้ายเรียกคนแก่ผู้หญิงขึ้นแค่เดียวคอยบริการเหรอเป็นกิโลกิโลเของจริงมันต้องสมบทรณ์อยู่คนเดียวอินมากให้เหล่าประชาชนก็คือทำ เราภาพยิ่งก็เลยกลายเป็นภาพจำเราพอเขาเป็นประธานรุ่นรุ่นเราแบบทำกิจกรรมหาสตางค์ทันคอนได้จัดละครเวทีอะไรเงี้ยเขาก็จะคอยเดินโปรโมทในภาพของคาเค้นใส่แว่นแล้วต้องมีอาจารย์นอยตรงผมไหมไม่คาเค้นไม่มีอ๋อไม่มีคาเค้นแลแล้วเขาก็จะเดินโปรโมทไปทั่วมหาวิทยาลัยพอปแล้วก็ตัวไว้ก่อนมันจะมีตู้โทรศัพท์ไงครับอ่าออเป็นอะไร เขาเขาก็สถานที่เขาพกมอยู่เขาก็จะวางโทรโข่งลงแล้วเขาก็จะเข้าไปในตู้โทรศัพท์เพื่อถอดชุดออกมาเมื่อไหร่มาจริงๆมีใจในสีแดงจังวะคือตู้อย่างมันต้องเป๊ะตู้สีเข้าไปในสีแดงไว้ข้างนอกปก่มละครถ่ายไปในโรงอาหารคนเป็นร้อยอ่ะเพื่อโปรโมทละครทุกคนเป็จะจำเขาได้คือทุกคนในมหาลัยก็จะจำป่าได้ใชแล้วพอเลือกประธานก็คือนี่เลย เป็นประธานได้แต่แรกเราแรกตั้งแต่นั้นนะครับเขารับหน้าที่แล้วเขาเป็นประธานเนี่ยแล้วก็เล่นกีตาร์จีบหญิงอะไรก็ว่าไปผมก็จะเล่นดนตรีกับเขามาตั้งแต่ไงเองอะไรในยุคนั้นที่จีบเล่นอะไรอ่ะอัศนี้งอินโนเซนต์นั่งไหวานนะครับที่หวานอัศนีที่กาลังพิทอัศนีกับกงร์ดดองดังที่โกะจีบหญิงะ ยังไม่ทันเรียนจบก็ออกเทปกันแล้วนะอช่วงนั้นมันดีสามอ่ะค่อนข้างยากนะที่เด็กมหาวิทยาลัยจะมีระเบ้างตัวก็เหลยในคณะนี้กอนนี้สักสองคนสองคนเลยแล้วเป็นเพื่อนกันด้วยก็เล่นดนตรีด้วยแล้วคือตอนนั้นนี่ป๊อปมากไหยครับในคณะะก็ป๊อปหรอป๊อปอยู่ก็พอออกเทปก็ยิ่งป๊อปหนักเลยใช่ไหมป๊อปอยู่ก็ได้กุ้มบอลสังคมยนะตอนนั้นบริบทสังคมมันไม่ค่อยไม่ค่อยเยอะมันก็เหมือนเป็นตัตลาดเราเรียนตัว คือเนาะแม่เกาบอกผมตอนที่ผมไปทำรวลาไม่ค่อยจะมีไปเรียนด้วยอแม่ผมก็าเรียนที่จบนะถ้าอยากทำก็จบนะก็จบกันได้จริงๆคือผมเนี่ยเรยโดมปีสามแล้วปีสี่ผมมาไอเฟลไอเฟลต่อเลยนะคือแบบไม่ว่างเลยอาศัย เใช่เทันดี้ตอนนั้นทันดี้เล่นกลางคืนด้วยกลางคืนด้วยแล้วเราเรียนหนังสือเพราะฉะนั้นพอเราผมมามหาลัยผมเป็นคนมามหาลัยตอนเช้าผมมาเช้ามากติดรถคุณพ่อมาทำงานผมก็จะลงที่กะส่งเลยเข้ามาทันดี้ก็จะจอดรถหลับอยู่น่านะแล้วจะมีเสื้อผ้าห่ออยู่คือแบบว่ากลายเป็นคนที่แบบต้องอาศัยนอนในรถเอาเล่นดนตรีเสร็จเขาก็จะมานอนรอหนักนะเพื่อมาไปเรียน บางวันก็จะมีป้ายมาแปะว่าช่วยปลูกปูด้วยนี่ป้าเป็นคนสดตั้งแต่ตั้งแต่ใช่ตั้จะได้เห็นเลยว่าอ๋อนี่มันต้องไปเรียนต้องไปสอบตอนแปดโมงครึ่งนะนะเวทนาวไม่รู้ไม่รู้จะพึ่งใครชสายคนเดินผ่านตาลายทางพึ่งเขียนใส่กระดาษแล้วแปะไว้ที่ตัว ช่วยปลุกคนที่สุดมากอ่ะก็คอยไปปลุกกันไ็่เวทนามากครับสภามจะนอนน้อยมากเนอนน้อยถึงเพราะว่าไม่ค่อยเรียนเรียนนี่ต้องมาแวะไปแวะมาครัด้วยแหละก็ด้วยพอๆกันมีในดนตรีจนทั้งวันนี้ถั่วคอนเสิร์ตก็แบบเนี้ยอยู่ต้องอยู่ในรถใส่ผ้าอยู่ในรถนอนในรถนะถ้าสภาพว่าปกติมีทัรวคอนเสิร์ตล้วก็ใช้ชีวิตแบบนี้กันผมพูก ตอนนี้ power pack ทัวร์เกษิรแบบนี้ใช่ไหมใช่หมอพี่ได้ไปทัวร์กับพวกเราด้วยใช่ไหมชุดแรกชุดแรกชุดแรกได้ไปกันงด้วยจะหนักไปทาง campus ใช่ไหมใช่ไปไป campus กิงปองเขาไปแคม campus แต่ป่านี่ไปหมดเลยงานโต้งงานจ้างงานอย่าง everything ตอนนั้นป้าก็เรียนเกษตรใช่ครับสัตวแพทย์สัตวแพทย์ก็สภาพคล้าไๆกันแล้วบ้า ก็แค่้ายก่อนโอ้โหเละตอนนั้นต้องดรอปแล้วนี่ใช่ไหมก็ดรอปไปปีหนึ่งอ่ะก็ผมจำได้ผมตอนที่ฟ้าเป็นศิลปินอย่านี้ตอนคุยกันี่น้องเขาได้ยินม่ามีปัญหาอะไรสักอย่างเออเขาพูดผมก็ถามว่าผมจะได้ผมถามฟ้าว่าฟ้าเรียนสัตวแพทย์เหรอเออเครียดหรือทำอะไรไม่อยู่กูยังไง ผมก็ตอนหมาตอนนี้จริงผมก็ผมก็มาพุกจริงหรอในที่ที่ตอนหมาแถวคณะผมโดนตอนผมตกตัวแล้วเออไปคณเป็นคน่ากเป็นคนน่ากลัวเออทำตามคอนเซ็ปต์ที่ผมไม่ใช่ไม่ใช่เป็วิชาที่เรียนเลยหรอเขาบอกหัวฟ้าได้เลยนะตอนนี้หน้าตาแบบนี้ก็หัวฟ้ากันคือที่เราสอนพอผมเขาก็สีฟ้าเนี่ยผมจำได้อยู่เรื่องหนึ่งฟ้าจะเช่าบ้านอยู่กับเพื่อนใช่ไหม คุณจได้ที่ใสยท่านผู้หญิงมาฝนแโอ้โหเป๊ะแล้วเพื่อนคุณหรือคุณเนี่ยจะเลี้ยงสัตว์ไว้ในตู้๋อผมไม่เลี้ยงเลยเขาพูดเพื่อนมันชอบใช่ไหมปลาหรืออะไรที่เอาแมลงสาบไปกินป่ะปลาเอ้าปลาผมเลี้ยงเองที่เอาแมลงสาบไปกินใช่ไหมใช่ใตอนนั้นน่ะตอนนั้นเรายังไม่มีความรู้ว่าเอยสัตว์ตัวนี้มันต้องกินแมลงสาบ แบบดูฟ้าเป็นคนน่ากลัวมากเลยเก็บอะไราเออเก็บอะไรต้องมางาเก็บพลังสามให้สัตว์กินอะไรเงี้ยสำหรับเราเนน่ากลัวมากหัวตาวิธีล็อคกันแล้วสองคนเนาะไปพัดโรงแรงเงี้ยเปพัดโรงแรงหน่อยต้องไปคอยตามจ่ายค่าหมอนหมอนแดงครับหลับครับเลับผมสีผมไม่รู้เลยค่าหลับเพราะเตียงก็จะแดงเละเท่หมดเลย เรื่องเจี๊ยบอะพี่จำอะไรได้บ้างผมจําได้เขาจะชอบไปสิงอยู่แถวต่อเขาสารอ๋อใช่เพราะช่วงนั้นเขาเด็ดล็อกทำเด็ดล็อกแล้วเขาต้องไปเก็บอะไรนะเก็บโคนเก็บผมที่เขาสารเราจะมีคอนเน็กชันอะไรอยู่แถวนั้นเยอะพวกเพื่อนรุ่นพี่รุ่นอะไรพวกนี้เจี๊ยบให้ผมจําได้ว่าเรื่องที่จําได้คือเขากินอะไรวะสั่งอะไรมากินที่ที่ครังใช่ไหมแล้วปกติเราเวลาทัน อาหารที่เป็นน้ำม่ได้คมีปัญหาอะไเจี๊ยบรออ่าใช่ใช่ะไหลออกตันน้ำร่วงปากจอกจอบปลากเอใช่ใช่ใช่จำแม่นทเราอยาทำอะไรกปลกๆที่ฟองเห็นนะเขาจำแม่นว่ะแม่นแม่นจริงจริงเขาจำในชู่ยได้ประหลาดปะหลาดเนี่ยแล้วผมแนี่ที่ฟองจำอะไรได้บ้างที่เด็ดเด็เด่นเดอตอนนั้นอ่ะผมแทนที่แบบว่าจะไม่ดีหรือเปล่าแล้วเราได้แล้ว คือผมจำวันที่แพทตกเวทีได้อ๋อวันนั้นพี่ไปด้วยใช่ไหมไปด้วยผมเจ็บมากวันนั้นอะเออผมเห็นน้องเจ็บอะแล้วแบบว่าจําได้ว่าเป็นห่วงมากเป็นไงบ้างวะแพทล้วแบบว่าเหนือท่วมอยู่นี่เป็นเรื่องปกติของวงคุณอยู่แล้วนะวงจะท่วมอยู่แล้วแล้วตอนเลิกคอนเสิร์ตอะแล้วก็ต้องแคทตัวใหญ่อะก็จะมีคนดูอย่างนี้ผมก็คนหนึ่งพยายมแพทขึ้นรถจำได้เลมผมหันไปมองแม่แพทแล้วบอกแพทในตุ้เหนี่ยวนะ เขากกแบบว่าออตอนนั้นเราจำได้ว่าเราพาเขาไปฉีดยาเพราะว่าเขาจะต้องขึ้นคอนเซิร์ตไม่กี่วันทุกวันนรุ่งขึ้นวันรุ่งขึ้นวันรุ่งขึ้นต้องไป,ไปฉีดยาก็แบกันขึ้นพยุงอ่ะพยุงขึ้นขึ้นรถตู้ไปแล้วแพทย์เขาก็ถอดเสื้อโค้ทออกเหลือเสื้อ,อ,อกล้างเเออแล้นตัวเหม็นมากหล่อเปล่าตัวเหม็นจริงพอเขาส่งเขาขึ้นไปอ่ะแล้วผมก็ขับกลับรถได้กลับไปที่รถขับรถกลับตัวผมยังเหม็นตู้ ไมนมาฮายนะ,ะชั้นดงไม่เปชนชหนด่งใช่กไปสงสารเพราะโอ้โหเหงือแบบเหงือยิ่งยิ่งก็ออกกำลังเองเพราะมันทั้งไฟทั้งอะไรด้วยแล้วดันตกเวทีไม่รู้เวทีนั้นผมจำได้ว่าเขาต่อเหมือนแคดวอล์กข้างหน้าออกมาแล้วไม่ได้ต่อเป็นทรงกระบอกใช่เป็นกรกเป็นกลมๆแล้วพอมันไดไอซ์มันออกมาเท่านั้นแหละมันมองไม่เห็นเลยเลย อันนี้ก้าววุดหายเลยเลยถ้าเป็นวดีโอตอนตกเวทีเนี่ยเพลงแรกด้วยยังเหลืออยู่ไหมป่าวดีดูตอตกเวทีเนี่ยไม่รู้ม่เป็นมันของคอนเสิร์ตขึ้นวิทยุกันครับใช่ใช่มันไม่ได้ถ่ายก็วงอะไรนะของพี่ลีโอพุดจต้องต่อเราแล้วเขาก็งงๆเลยเพราะเขาต้องขึ้นแล้วเขายังไม่พร้อมเลยนะเขาต้องขึ้นต่อเราแล้วที่สําคัญคือมือกองอ่ะพี่ป่วยอ่ะตอนนี้อยู่วงพีทัวร์ชิพเขามาเรียนคณะเดียวกันเทียบห้องเดียวกันเลยก็เลยแบบพี่ผมจําผมจําพี่ป่วยได้ พี่เล่นต่อจากวงผมตอนที่ฟอร์เตใช่ไหมบอกใช่แล้วเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะโมโหมากเตรียมเครื่องไม่ทันเพราะเขาเป็นเล่นแร็ครับเขาบอกว่าลบที่สุดในชีวิตเลยเลยดังไปอีกใช่ใช่ของเขาเป็นเบฟที่อายมันาจะพอดเบฟเลยทุกอย่างหรือ r v รีฟเนี่ยแหละทุกอย่างเป็นเรื่องราวเก่าๆมานั่งคุยกัน มาสาคนมีอายุที่ผมไม่ได้พูดมึงใช้ดี้เท่าไหร่เลยนะดิ้จริงๆรพูดในป่าเยอะก็ได้ไม่ต้องเจาอากาศไม่ได้สิออกไม่ได้เดี๋ยวตัดเองไอตัดตรงนั้นตอออกเลยกว่าต้องมีเยอะของป่าเนี่ยอ่าผมถามเลยดีกว่าสมัยเรียนป่าเจ้าชูไหมพี่นะ